ย น่าเบื่อจังเลย น่าเบื่อก็เบื่อ น่าเบื่อมาก ตรงนี้ไม่มีตังค์กินข้าวเลย เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้มีคนเหรอ ลองวิ่งหาหน่อยดีกว่า คุณ ฝนตกโอ้ยฝนตก ฝนตกมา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 นะ ฝนตกฝนตกฝนตกโอ้ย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 ฝนตกโอ้ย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 ฝนตกฝนตกฝนตกเปิดเข้าไปดิเข้าไปเออเออ เออเออ เออ ไม่นะฝนตกฝนตกแล้ว ฝนตกไป ฝนตกโอ้ยฝนมาตกอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้โห อะไรก็ไม่รู้ ตังกินข้าว นี่มาแล้ว ก็เหลืออย่างเดียวแล้วแหละ ทำงานอะ ต้องทำงาน เอาไงดีล่ะเนี่ย เอาละครับตรงนี้เขา ก็คือตอนเนี้ยผมมันอยู่มอสไม่ต้องไหนนะ คือ จะหาทำงาน เขาก็เรื่อง ก็ ซื้อรถ นะ คือผมต้องโทรหารถก็เอารถเนี่ยด้วยกัน ไหนไหนไหนออกไปดิ ออกไปอุ้ยรถมาส่งหน้าบ้านเลยฮะ อ๋อ ก็ เราจะต้องขับรถไป นะ ก็คือต้องหาทำงานนั่นแหละ เราเนี่ยคือต้องหาทำงานนะตอนนี้ ต้องทำงาน ตอนนี้ เราไม่มีอะไรแล้ว นอกจากทำงาน งานตรงไหนตรงไหนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เออ งาน อะไรนะ ฝนหยุดแล้ว ฝนหยุดแล้วว่ะทุกคน จะมีไฟข้างเดียวด้วย รถบ้าแล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ซีรีส์ขัดแย้ง มันขัดแย้ง โอเค เดี๋ยวนี้ไป นาน หางานน้อยก็ไม่ได้ตรงนี้ก็ไม่ได้ เอ้ย เดี๋ยว ว้าว เงียบ หางานได้ลูก เจองานแล้วเว้ยงาน ไปก่อสร้างป้ายโอเค ได้ ทุกคน เสียงมันนี่คือพนักงาน สวัสดีครับพนักงาน ให้จับโจร
ให้จับโจร
อ๋อ โอ้ยอย่าพึ่งก่อนเลยครับผมจะทำงานตรงนู้นน่ะข้างบนนู่นเลยอะ ได้ไหมครับ ได้เลยครับได้เลยครับได้ไหม
ได้
เสียงเย็นชามาก ปา ทำงานดีกว่าไว้ในงานมาใหม่แล้ว ต้องทำสักหน่อย อ้าว โอ้ขึ้นไหม เฮ้ย ไป เฮ้ยอุ้ยตุกเหม็น นี่คืองาน โอ้ย แล้วงานนี่ต้องทำไงครับเนี่ย ต้องซ่อมยังไง
ซ่อมสายไฟ
สายไฟก็ด้วย ทำไมมันเสียงแปลกวะอาจารย์ ไม่อยากซ่อมสายไฟตรงนี้เลยแต่มันต้องมาซ่อมตรงนี้ด้วยวะ ซ่อม โอเค ซ่อมกี่สายครับ
ทำให้เสียงดัง
ซ่อมกี่สายครับ ซ่อมกี่สายครับ ไม่ได้ยินครับ ไม่ได้ยินครับ พูดแบบไม่ต้องเปิดไมค์ก็ได้นะครับ ให้ซ่อมสายไม่รู้เลย โอเคสี่สาย สี่สาย สายที่สองเอ้ย อวสาน